อ้าว ครับสวัสดีครับผมเฮียเบิ้ล NACDRONE นะครับผมวันนี้ก็เป็นคุณตู้นะครับ NACDRONE นะครับอยู่ศูนย์ อุตรดิตถ์นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เตรียมพร้อมส่งมอบเครื่องกันอีกแล้วนะครับผมเป็น ทุก อีซี่เนาะของเรานะครับผมนะครับวันนี้ก็เป็นของ มีลำไหนส่งมาบ้างอีกนะครับ อันนี้ลำของพี่ สมหมายนะครับผมสร้อยบวมนะครับเอามานี่คนหนึ่งแล้วเป็นอีซี่อะไรไหนดึงออกมาดูดิ นะครับ อีซี่อะไรยกออกมาหน่อยลูก ปึ๊บ เป็นอีซี่ อีซี่ทูเนาะโอเคอีซี่ทูของพี่สมหมายเนาะตัวนี้จะเป็น17 ลิตร6ใบพัดนะครับผมนะครับพร้อมกับใบอนุญาตให้2ท่านเลยนะครับอันนี้ของใครลูก ของพี่สมยศเนาะ นี่นะครับผมมาอีซี่ทูกันอีกนะครับผมเต็มที่เลยนะครับอันนี้ของใครลูก นะ ของพี่ถวัน ขีดกั้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นของศูนย์ที่ไหนศูนย์สุโขทัย2ใช่ไหม ครับผมอันนี้ของใครลูก คุณเกษม นะครับผมนะครับเป็น Easy 2อีกนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอีกหลายลำเลยเนาะที่เราส่งกันวันนี้นะครับผมนะฮะมีมาแล้วก็มีอะไรตัวนี้ ยักษ์ใหญ่25 ลิตรนะครับผมยักษ์ใหญ่เรานะครับผมส่งไปแล้ว6 ลำนะครับนี้ก็เตรียมส่งวันเสาร์อาทิตย์นี้อีก2 ลำนะครับ แบตมายังแบต เหลือเฟือไหม ตอนนี้แบตเหลือเฟือเลยนะครับผม นะฮะ นะครับแบต เป็นแบตนะครับผมตัวนี้แบตเป็นรุ่นใหม่ ล่าสุดมาเลยนะครับผมนะฮะ มา วันนี้เข้าอีก เป็นร้อยนะครับผมนะฮะ โอเคลูกค้าที่สั่งจองเราเอาไว้เรียบร้อยนะครับต่อไปนี้แบตไม่มีขาดอีกแล้วนะครับจะเข้าทุก2 วัน นะครับผม 2-3 วันเข้าทีนะครับผมคราวนี้แบตจะไม่ให้ขาดอีกแล้วนะครับผมแบตเตอรี่มีนะครับเครื่องปั่นไฟมีนะครับผมตอนนี้ทีมช่างของเรา นะครับผมทีมช่าง นะฮะมีการซ่อมบำรุงทุกอย่างนะครับผมเอาเข้ามาดูทีมช่างที่หนึ่ง นะฮะ เอาผม นี่นะครับกำลังตัวนี้ทำอะไร เคมครั้งสุดท้ายเนาะเคมตามอายุใช่ไหมครับผมเนาะเราเคมใหญ่ครั้งสุดท้ายตัวนี้เราให้เคมกี่ครั้งนะ
3
3 ครั้งภายใน1 ปีนะครับผมวงเงิน 50,000 ใช่ไหมโอ้เป็นไงครับมีอะไรไหนที่ชำรุดอะไรฮะ หรือว่าอยากจะเคลมตัวไหนครับทุกกรณีตัวนี้ทำอะไรอยู่ นะครับ โดรนหว่านปุ๋ยเหรอ นี่โดรนหว่านปุ๋ยนะครับกำลังทำโดรนหว่านปุ๋ยนะครับผมตามลูกค้าสั่งเลยนะครับผมเป็นเอา ตัว Easy Tree มาทำเป็นโดรนหว่านปุ๋ยนะครับผมตอนนี้ลูกค้ากำลังนิยมนะครับเป็นโดรนหว่านปุ๋ยเอา มาทางไหนอีกครับผม ไป เอาลูกค้ามาอีกแล้วอันนี้ลูกค้าด้วยช่างด้วยกำลังทำอะไรครับ ซ่อมบำรุงตัวนี้ทำไมมันแปลกประหลาดกว่าเขาเนี่ย เพิ่มเป็นหัวเจ็ตใช่ไหมเนาะนี่สามารถแปลงได้ตามใจลูกค้าบอกได้เลยเป็นไงครับหัวเจ็ตลูกค้าชอบไหม
ติดใจเลยครับ
ติดใจเลยนะครับผมนะฮะมา ดูนะครับผมบรรยากาศของที่ร้านนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นลำ22 ลิตรนะครับที่เรา เรียกคืนจากลูกค้ามานะครับผมตัวนี้ มีข้อบกพร่องนะครับผมซื้อไป 340,000นะครับเรียกกลับมาคืนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลำใหม่ให้นะครับผมกับข้อเสนอดีๆนะครับตัวนี้เอาไปแล้วไม่โอเคลำไหนไม่โอเคเรียกกลับมาคืนนะครับผม พี่บุญลืมมาทำอะไรวันนี้ครับ
มาเป็นประกัน
เก็บประกันครั้งสุดท้ายเนาะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับ
วงเงินเหลือเท่าไหร่
39,000
39,000โอ้โห ยกลำใหม่เลยทีเนี่ยทุกอย่างเลยนะครับเกมยันถังลงถังน้ำเลยนะครับผมของพี่นิรุตมาทำอะไรครับ มา up board
ผมมาปลดล็อกครับ อัพบอร์ดใหม่
up board แล้วก็
ปลดล็อกเลย
ปลดล็อก
ปลดล็อก
จะไปบินอะไรครับปลดล็อกระดับความสูง
ไปบินส้มครับส้มแพร่
มีกี่ลำแล้วเนี่ย
สองลำ
2 ลำแล้ว นี่มี2 ลำแล้วนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ลูกค้าก็จะมาเอาแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นใหม่ๆของเรานะครับนายมาโปรโมชั่นใหม่ๆมีอะไรมั่ง มี Easy อะไรตัวนี้
นี้ C2 ค่ะ
Easy 2ก็คือ11 ลิตร 6 ใบพัดใช่ไหมมีเป็นรีโมทชุดใหม่ด้วยเนาะตัวนี้ของเราทุกลำให้อะไร ให้ใบอนุญาตการบินนะครับ 2 ใบนะครับผมนะฮะให้ประกันชั้นหนึ่งเนาะซ่อมฟรีกี่ครั้งลูก
6 ครั้งค่ะ
6 ครั้ง อะไหล่และค่าแรงด้วยนะครับตอนนี้เพิ่มให้เป็น6
ค่ะ
ครั้งแล้วแต่ก่อนให้แค่กี่ครั้ง
4 ครั้ง
3 ครั้งของเพชรบุรีกี่ครั้ง3แล้วก็มา4ตอนนี้ให้6 ครั้งนะครับผมนะฮะ เป็นแล้วก็แถมแบตเตอรี่1ก้อนใช่ไหมครับผมนะในชุดราคาเริ่มต้น
ค่ะ
215,000 เนาะต่อมาเป็น Easy อะไรลูก Easy 3 Easy 3ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่สามค่ะ 195,000ค่ะ
เนาะนะครับโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับฟังก์ชันเดียวกันหมดนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น4ใบพัดนะครับผม17
ค่ะ
ลิตรนะครับผมเรดาร์กันชนตัวนี้ทำงานดีได้ดีมากๆเลยนะครับผมเอามาตัวท็อปของเราครับพี่ยักษ์ใหญ่ ตัวนี้กี่ลิตรครับ
25 ลิตรค่ะ
25 ลิตรนะครับผมนะครับ ให้อะไรมั่งเนี่ย
แบต
แถมเครื่อง
ปั่นไฟ
ชาร์จใหม่นะครับผมนะครับแบต1ก้อนใช้เวลา14 นาทีเต็มนะครับ แต่ถ้าใช้เที่ยวเดียวแล้วลงมาชาร์จเลยแบต1ก้อนใช้เวลา9 นาทีเต็มนะครับเราไปให้ลูกค้าใหม่เราบินแล้วนะครับผมนักบินใหม่ๆเลยไปฝึกหน้างานงานจริง25 ไร่เราใช้แบต3ลูก อย่างเหลือๆ15 ไร่เราใช้แบต ลูกครึ่ง เป็นไง สุดๆนะครับผมตอนนี้ถือว่าอีตัว25 ลิตรเราจุกจริงๆนะครับผมก็ศูนย์เรานะครับผมทั่วภาคเหนือนะครับมีมากกว่า10 ศูนย์นะครับผมอะไหล่ทุกชิ้นนะครับมีครบนะครับผมตอนนี้ก็พัฒนาศูนย์ทุกศูนย์นะครับผมให้ รับลูกค้านะครับผมได้ ตลอดนะครับผมเรารับโทรศัพท์กันตั้งแต่ กี่โมง6 โมงเช้านะครับยัน3 ทุ่มนะครับผมลูกค้าไหนที่มีปัญหาในเรื่องการบินสามารถโทรมานะครับสอบถามได้นะครับผมหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆติดตามในเพจนะครับผมนะโดรนพ่นยาโดรนเพื่อการเกษตรสุโขทัยหรือว่าในเพจหลัก NACDRONE นะครับผมไทยแลนด์ได้นะครับผมนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆออกมาให้ตลอดเลยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศของร้านเรานะครับผมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ศูนย์อื่นๆก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพื่อ ตอบรับ อนาคตนะครับผมของเรานะครับผมจะมีข่าวดีนะครับผมว่าของเราจะเป็นแบรนด์แรกของคนไทยนะครับผมที่ กระโดดเข้าไปสู่ตลาดโลกนะครับผมนะฮะ เพราะว่ามีการจับมือจาก ผู้นำด้านโดรนหลายๆค่ายนะครับผมพัฒนาให้ NACDRONE ของเรานะครับผมไปสู่มาตรฐานโลกนะครับผม ครับ ติดตามเพจด้วยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ใส่ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ครับไงครับเนี่ย
เอามาฝากครับ
โอ้โห มาซื้อแบตด้วยเอาผลไม้มาฝากด้วยโอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
แม
ซื้อแบต3 ลูก
่ สุดยอดนะครับผมมะม่วงผลไม้ที่นี่ไม่ต้องซื้ออะไรกินแล้วนะครับผมขอบคุณครับ